The streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
สวัสดีครับ พบกันใน EP 16 นะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้การเขียนโปรแกรม CSS 3 เพื่อจัดการในส่วนของตัว border หรือว่าเส้นขอบนะครับ โดยการจัดการข้อมูลในส่วนของเส้นขอบใน CSS Style เองก็มีรูปแบบการเขียนดังนี้นะครับ ผมทำการเปิดไฟล์ index.html ทำการเปิด tag html5 นะครับ ในวันนี้ผมจะทำการเขียน CSS Style เป็นแบบ internal นะครับกำหนดสไตล์ภายในไฟล์นะครับ โดยลักษณะของตัวสไตล์เองนะครับ เราจะจัดการในส่วนของตัว element ที่เป็น div นะครับ div โดยในส่วนของ div ผมจะใส่เขียนเป็นแบบ class นะครับ class 1 div class 1 นะครับ border เป็นกำหนด border style นะครับ border style style ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นแบบ solid นะครับ ถัดมากำหนดในส่วนของตัว border ความกว้างของเส้นขอบนะครับ border width นะครับ ผมกำหนดให้สักเป็น 5 พิกเซลนะครับ ก็ทำการคัดลอกนะครับ จะทำด้วยกัน 4 นะครับ 4 ส่วน 2 3 O ในส่วนนี้จะเปลี่ยนความกว้างจาก 5 พิกเซล เป็นความกว้างแบบมีเดียม ตัวนี้เราเปลี่ยนจากลักษณะการแสดงผลเส้นขอบแบบ solid เป็นแบบ dot นะครับกำหนดความกว้างสัก 2 พิกเซล เป็นแบบ dot เล็กนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็น dot นะครับกำหนดความกว้างเป็น thin นะครับเรากำหนดสไตล์ในส่วนของตัว CSS Style ไปแล้วนะครับ สไตล์ของตัว border นะครับ หลังจากนั้นเราจะมาทำการเรียกใช้งานนะครับ การเรียกใช้งานสไตล์ ผมมาเรียกใช้งานในส่วนของตัว body นะครับ เปิดแท็ก 1
From town to town, from London to
ทำการเรียกใช้ class 1 นะครับ ในส่วนของ div
Trying to protect your soul.
เรียกใช้ class 2 เรียกใช้ class 3
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
4 ครับทำการขึ้นบรรทัดใหม่โดยใช้คำสั่ง br นะครับ
All we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste
เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ
And on we'll go.
ผลลัพธ์ที่ได้ดังภาพนะครับ ในส่วนของตัว class 1 นะครับ เป็นแบบเส้นทึบ มีความกว้างเท่ากับ 5 พิกเซล ลักษณะเส้นเป็นแบบ solid นะครับ ในส่วนที่ 2 ของ class 2 นะครับ ของ class 2 คือเส้น จะเป็นแบบ solid แต่ว่าขนาดความกว้างเราจะกำหนดเป็นแบบ medium นะครับ ตัวที่ 3 class 3 เป็นแบบ dot นะครับ เป็นแบบ dot คือเป็นจุด มีขนาดเท่ากับ 2 พิกเซลนะครับ ถัดมา class 4 เป็นแบบ dot เหมือนกัน แต่เป็นแบบ thin นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การใส่สีนะครับ ในส่วนของตัว border color นะครับ ผมลองใส่สีเข้าไปใน class 1 เป็น border color นะครับ border color เป็นสี red นะครับ สีแดง border color เป็นสี yellow สีเหลืองนะครับ ในส่วนนี้เป็น border color เป็นสีน้ำเงิน blue นะครับ สุดท้ายนะครับ border color เป็นสี green สีเขียวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูผลลัพธ์กันนะครับ ผลลัพธ์ได้ดังภาพนะครับ ตัวนี้ผมกำหนดเป็นสีแดง ตัวนี้กำหนดเป็นสีเหลืองนะครับ สีของเส้นขอบ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน ตัวนี้เป็นสีกรีนนะครับ สำหรับการกำหนดเส้นขอบก็จะมีด้วยกัน 2 ส่วนดังนี้นะครับ ก็คือตัว heading ใช้ในการกำหนดลักษณะของเส้นเป็นแบบ solid แล้วก็การใส่สีนะครับ การใส่สีของตัวเส้นเองนะครับ โดยการใส่ในส่วนของคำสั่งตัว border color นะครับ ถัดมาเรามาดูลักษณะการ กำหนดเส้นนะครับ การกำหนดลักษณะของเส้นที่ใช้ในการแสดง นะครับ เช่นการสั่งให้ ตัวเส้นอยู่สั่งชิดซ้ายชิดขวานะครับ เช่นตัวเส้นตัวในส่วนของตัว div นะครับ div1 หรือว่าตัว class 1 ตัวเนี้ยลักษณะของเส้น จะอยู่รอบนะครับ ผมต้องการให้ตัวเส้นอยู่ชิดซ้ายนะครับ ก็เปลี่ยนตัว border style นะครับ เปลี่ยน border style ผมลบตัวนี้นะครับ เป็น border เป็น border left นะครับ border left ใส่สีเข้าไป เป็นขนาดสัก 6 พิกเซล นะครับ เป็นลักษณะเส้นแบบ solid นะครับ ใส่สีเข้าไปเป็นสีแดงนะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ ตัวนี้ก็คือลักษณะของเส้นนะครับ ใส่ background เข้าไปด้วย เราจะได้มองเห็น ครู่นะครับ border background color เป็นสี gray นะครับ มาดูผลลัพธ์กันนะครับ เราก็ได้เส้นลักษณะนี้นะครับ สำหรับการนำเสนอในส่วนของการจัดการเส้นขอบหรือว่าตัว border ใน EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ